สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ออมก็จะมา เปิดทำนายไพ่นะคะที่จะมาอ่านทำนายไพ่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ออมจะทำเกี่ยวกับความรักของทั้งสี่ธาตุนะคะ ก็จะมีธาตุดิน ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟนะคะ ซึ่งวันนี้ออมก็จะเริ่มต้นของการทำคลิปนะคะ ธาตุดินนะคะ ธาตุดินก็จะมีคนที่เกิดเดือนมังกรพฤษภกัน นะคะ เรามาดูกันสิว่าพลังงานนะคะ ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้มีพลังงานของใครบ้างนะคะ ซึ่งขอบอกก่อนนะคะว่า คลิปทำนายดวงไพ่ทาโร่นี้นะคะ หรือไพ่ยิปซีเนี่ย เป็นการดูดวงแบบพลังงานรวมนะคะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ ก็ สิ่งไหนที่ดีต่อใจให้เก็บเอาไปไว้เป็นกำลังใจเป็นพลังงานดีๆนะคะ และถ้าใคร ได้รับอะไรที่ไม่ตรงกับใจนะคะ ก็ปล่อยมันไปนะคะ อย่าเก็บเอามาใส่ใจนะ ขอให้รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ เพราะออม ปรารถนาอย่างยิ่งนะคะ ที่จะทำคลิป เพื่อที่จะ เป็นกำลังใจนะคะ เป็นพลังงานบวกให้กับ คนที่เข้ามาดูนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาชมนะคะ ก็ทักทายกันได้นะคะ อันแรกนะคะ ขอเริ่มก่อน ขอเริ่มดูพลังงานก่อนนะคะ ว่าพลังงานผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ของธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ จะมีพลังงานแบบไหนกันบ้าง ช่วงนี้คุณเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ สบายดี หรือ มีเรื่องอะไรให้ คิดให้ทำอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ พลังงานใบแรกนะคะ เป็น The Hermit นะคะ ออมขอสามใบ โอ้ย มีแต่ไพ่พระนะคะ ไพ่พระ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่ปลีกวิเวกนะคะ อ่า ขออีกใบหนึ่ง อ๋อ พลังงาน โอ้ย มีแต่พลังงานดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าตอนเนี้ย คุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เป็นพลังงาน ใต้ไพ่นะคะ ก็คือห้าเหรียญ ซึ่งคุณอาจจะ ผ่านเหตุการณ์อะไรมาแล้วก็ได้นะคะ ความทุกข์ ความ ไม่สบายใจ ความผิดหวังหรืออะไรสักอย่างนะคะ คุณได้ละมันออกมาแล้วนะคะ เพราะว่า พลังงานที่ขึ้นนะคะ มันเป็นพลังงานที่ จะบอกว่าดีมากๆนะคะ The Hermit ก็คือ ฤาษีอะนะคะ คืออยู่ในที่ของตัวเองแล้วไม่อยากยุ่งกับใครละคำว่าไม่อยากยุ่งกับใครคือรู้แล้วนะคะ รู้ สัจธรรมของชีวิตในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางคนเนี่ย อาจจะถึงขั้นที่แบบไม่อยากจะวุ่นวายกับทางโลกเลยนะคะ อันนี้ก็คือไพ่ไพ่พระนะคะ The Hierophant นะคะ หรือว่าถ้าจะมองอีกแบบหนึ่งก็คือบางคนอาจจะ ไปทางธรรมมากกว่านะคะ ไปปลีกวิเวก อาจจะไปปฏิบัติธรรม บางคนอาจจะสวดมนต์ ถือศีลหรือคือพบคนน้อยที่สุดนะคะ และเนี่ยมันทำให้จิตใจคุณสงบมากเลย แล้วสิ่งที่คุณอยากพบปะหรือว่าคุณอยู่ด้วยก็คือ ครอบครัวของคุณนะคะ คุณรู้แล้วว่าชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย คุณผ่านความทุกข์ผ่านร้อนผ่านหนาวมานะคะ ห้าเหรียญเนี่ยคือความทุกข์ความไม่สมบูรณ์ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเจอมานะคะ คุณรู้แล้วว่าตอนนี้ สิ่งที่สำคัญและเป็นสุขในใจของคุณมากที่สุดก็คือครอบครัว หรือว่าคนที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือใครก็แล้วแต่ที่มีความสัมพันธ์ ในแบบที่ คุณไว้วางใจได้แล้วก็คุณสามารถคุยทุกเรื่องนะคะเนี่ยมันมีภาพหมาภาพสุนัขนะคะขึ้นมาก็คือไว้ใจได้ซื่อสัตย์คือคุณสบายใจในเขต ขอบเขตของคุณที่คุณ อยู่นะคะณปัจจุบันนะคะคุณรู้สึกสบายใจมากๆนะคะถ้าคุณจะพบปะก็จะเป็นเพื่อนฝูงคนสนิท ครอบครัวนะคะหรือคนที่คุณไว้ใจมากๆนะคะ นี่คือพลังงานนะคะ ดีมากๆเลยเปิดขึ้นมาก็คือ สุดๆนะคะ ก็พลังงานนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเป็นพลังงานที่สงบแล้วก็เข้าใจสัจธรรมชีวิตนะคะสำหรับพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะทีนี้เรามาดูซิว่าสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ของคุณเองเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โอเค มาดูนะคะสถานการณ์ความรักของคุณปัจจุบัน The World มันดีแท้ล่ะ <laughs> โอ้ย ตั้งแต่พลังงานแล้วนะคะมันดีมากๆเลย สุดๆขออีกสองใบนะคะ มากๆนะคะ มันสอดคล้องกับพลังงานของคุณมากๆเลย อ่ะขอเสริมอีกใบหนึ่ง มันจะดีขนาดนี้ โอ้สุดๆ พลังงานความรักของคุณนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ บางคนน่ะ ซึ่งพลังงานเราดูแล้วใช่ไหมคะว่าบางครั้งคุณอาจจะเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ แม้แต่เป็นพลังงานใต้ไพ่ก็ยังเป็นไพ่ที่ move on นะคะ อะไรที่มันไม่ชัดเจนอะหรือว่ามันทำให้คุณมีความทุกข์นะคะ คุณหันหลังแล้วคุณก็เดินจากมา แล้วก็ขนาดพลังงานความรักของคุณช่วงนี้นะคะ มันยังเป็น มันเหมือนรักตัวเอง มันเหมือนอยู่คนเดียวนะคะ หรือถ้าเป็นความรักก็จะ คุณยัง มีความสุขกับกับคนที่คุณสนิทใจมากกว่านะคะ เนี่ยเป็นไพ่ความรัก The World คือมันเหมือนจบจากอะไรสักอย่าง ถ้าเป็นความรักคนที่มีคู่มีความรักนะคะ เป็นความรักที่มันสุขสมหวังมากๆ มันสมบูรณ์แบบมากๆสำหรับ สำหรับคุณแต่ละคนที่มีความรักนะคะ ไพ่ The World คือไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์ปัญหาอะไรนะคะ คุณฝ่าฟันมาด้วยกันแล้วอะจนมัน มันมันสุขจนมันรู้ ทุกอย่างกันหมดแล้วนะคะ คือมันเข้าใจหมดแล้ว มันละออกมาจากความเศร้าทุกอย่าง The Temperance นะคะ ก็คือการปรับสมดุลปรับ balance นะคะ มัน สุดยอดมากเลย คุณได้ออกมาจากการ ความทุกข์อะนะคะ ถ้าคนที่โสดหรือคนที่มีความรักที่ไม่ไม่สมหวังไม่ชัดเจน คุณ move on ออกมาแล้ว หรือถ้าคุณยังไม่ move on นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าคุณ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเปลี่ยนแปลง เนี่ยไพ่ The World นะคะ ในในคนที่มีคู่นะ จะมีความสุขมากๆนะคะ คุณจะมีความสุขมากๆเลย แล้วมันเป็นความรักที่มั่นคง มันเป็นความรัก รักแท้ รักที่ต้องอยู่ด้วยกันนะคะ ถ้าสมมติว่าใครมีเรื่องราวที่ ระหองระแหงหรือมีเรื่องราวกันมาก่อนหน้านี้นะคะ และสามารถปรับกันได้นะคะ มันมันจะเป็นแค่ช่วงเวลาเดียวเท่านั้นแหละที่ ช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ที่คุณอาจจะเจอเหตุการณ์อะไรแล้วฝ่าฟันมาด้วยกันนะคะ จัติกขึ้นมาทุกอย่างนะคะ มันถูกกำหนดมาไว้แล้ว การที่คุณฝ่าฟัน การที่คุณอดทนมานะคะ คุณจะได้รับ ความรักที่ดี ความรักที่คุณคู่ควรที่จะได้รับมัน นะคะ ถ้าเป็นคู่รักที่ทรหดอดทนกันมานะคะ คุณก็จะ ได้สมหวังได้เฉลิมฉลอง คุณจะมีความสุขนะคะ ความทุกข์หรือว่าอะไรเล็กๆน้อยๆ คุณก็จะให้อภัยกันได้ นะคะ The Temperance ก็ เป็นไพ่ที่มันเคลียร์กันหมดเลยอะค่ะ มันปรับสมดุล มันดีมากๆ พวกคุณดีกันอยู่ใช่ไหม คือมันมันเป็นไพ่ที่ออกมามันมันมันดีมากๆอะค่ะ อันนี้ในใจคุณในฝั่งคุณนะคะ คือคุณมีความสุขมากแล้ว คุณพอใจ แล้วก็ คุณรู้สึกบางครั้งคุณรู้สึกมีความสุขกับตัวเอง อยู่กับคนอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ หรืออยู่กับเพื่อนฝูง หรืออยู่กับคนรัก ก็อยู่อย่างมีความสุขนะคะ คุณปรับสมดุล balance ชีวิตได้สุดๆอะ จากประสบการณ์ของคุณนะคะ คุณผ่านช่วงเวลาที่ เนี่ย บางคนเจ็บปวดมานะคะ คุณผ่านช่วงเวลานั้นมาแบบ แล้วก็คุณสามารถเยียวยาตัวเองได้นะคะ หรือว่าใครที่กำลัง ออกมาจากความทุกข์ความไม่สบายใจหรือความไม่ชัดเจนนะคะ คุณก็อีกไม่นานนะคะ คุณจะสามารถเยียวยาตัวเองได้ เวลาเพื่อนฝูงนะคะ คุณจะเยียวยาตัวเองได้นะคะ แล้วก็คุณจะได้รับในสิ่งที่ คุณสมควรจะได้รับในความรักนะคะ มันมีการเฉลิมฉลองกันด้วยนะคะ การเปลี่ยนแปลง คุณจะมีความสุขมากๆค่ะ ใจเย็นมากๆมากๆเลย แล้วก็ถ้าใครมีคู่นะคะ ก็คือจะมีความสุขแล้วก็มีความเข้าใจกันมากขึ้น จริงๆ ไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านี้แล้วนะคะ มันสุดๆ ไพ่ The World นี่คือก็สุดยอดแล้วนะคะ ในไพ่สำรับ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า คู่กรณีของคุณหรือคนรักของคุณหรือว่าคนที่ เป็นคู่กรณีนะคะ ไม่ว่าในด้านดีหรือไม่ด้าน หรือในด้านที่กำลังระหองระแหงหรืออะไรกันนะคะ เรามาดูกันซิว่าฝั่งเขานะคะ พลังงานเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้สำหรับคนมีคู่นะคะ ความรักของธาตุดินนะคะ ขอดูพลังงานนะคะ ของคู่กรณีของคุณ ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เขาคิดยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณคะตอนนี้ อ่า เดอะมูนมาเลย โอ้ย สุดๆ สุดๆ มีใครอยู่ไกลกันไหมคะ มีรักทางไกลไหม อือหือ ไม่ต่างกันนะคะ สำหรับคนมีคู่นะ ความรักของคนมีคู่นะคะ โอ้โห ไพ่สี่เหรียญก็ขึ้นมา ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะคะ คือ ไม่ว่าจะเป็นรักทางไกลหรือไม่ทางไกลนะคะ แต่อันนี้มันมันเป็นเหมือนว่า คุณค่อนข้างจะอยู่ห่างไกลกันเนาะ แต่ว่าถึงแม้จะอยู่ใกล้กันนะคะ เขาก็ คิดถึงคุณบางครั้ง เนี่ยกลางคืนอาจจะนอนไม่หลับเลยก็ได้ โดยเฉพาะกลางคืนนะคะ ถ้าคนที่อยู่ไกลกันนะ เขาจะรู้สึกเหงาและคิดถึงคุณมากนะคะ ขึ้นมาทั้ง The Moon The Star เลย คือคุณเป็นหนึ่งเดียวในใจเขา แล้วปิดจบด้วย Eight of Wands นะคะ ก็คือ คุณเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งเดียวในใจเขาจริงๆนะคะ ไม่มีใคร Knight of Pentacles ก็เข้ามานะคะ ก็ ก็ขึ้นมายืนยันนะว่าคุณคือคือคนเดียวอะไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนนะคะ คุณอยู่ในใจเขาเสมอ แล้วก็เป็นความรักที่มั่นคงด้วย แล้วก็ไม่ว่าจะระยะทาง ไกลหรือใกล้นะคะ บางคนอาจจะอยู่คนละ อำเภอคนละจังหวัด หรือบางคนอาจจะเป็นทางไกลในต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ ยังไงเขาก็จะ เหมือนเขามีเป้าหมายอะไรสักอย่างนะคะ ในใจเขาจะทำเพื่อคุณนี่แหละนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็จะอยู่กับงาน งานและเงินนะคะ งานและเงิน นะคะ สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาหวังเขาจะทำให้มันสำเร็จเพื่อคุณนะคะ เอามามอบให้คุณ แล้วก็เนี่ยพลังใต้ไพ่นะคะ คิดถึงหนักมาก หวงหนักมาก หวงแหนเป็นห่วงนะคะ ไพ่ The Sun ก็มา อุ้ย The Lover ก็มา เอามาอยู่ด้วยกันเลยได้ไหมนะคะ มันไม่รู้จะยังไง พลังงานดีมากๆค่ะ ชาว ชาวธาตุดินนะคะ คุณเป็นหนึ่งเดียวในใจเขาจริงๆ The Lover นะคะ เขาจะรักและทนุถนอมคุณมากๆนะคะ เป็นห่วงทำเพื่อคุณ นะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะว่าถ้าสมมติความรักทางไกลนะคะ เขาจะมีคุณ ทำเพื่อคุณนะคะ มันไม่มีไพ่เสียเลย มันมีแต่ไพ่ดีหมด ยกเว้นไพ่ The Moon คือความเหงาความคิดถึงเนาะ นอนไม่ค่อยหลับกลางคืนก็อาจจะคิดถึงคุณก็ได้นะคะ แล้วก็เนี่ย คุณคือความหวังของเขานะคะ เป็นแสงสว่างนำทางในคืนพระจันทร์ นะคะ ในคืนที่มืดมิด คุณก็ยังอยู่ในใจเขาเสมอ นะคะ ไพ่ The Sun อันนี้เป็นไพ่เสริม ไพ่เสริม The Lover โอ้ทุกอย่างดีหมด ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ก็ขอให้ชาวธาตุดินนะคะ รับพลังงานนี้ไปนะคะ แต่ถ้าใครนะคะ ใครยังไม่มีพลังงานนี้หรือยังมีอะไรติดข้องหมองใจกันอยู่นะคะ ให้ คุยกันนะคะ ให้ปรับ balance ให้ปรับสมดุลนะคะ ตามที่พลังงานที่ออกมาครั้งแรกๆนะคะ ก็คือปรับสมดุลปรับพลังงานนะคะ เดี๋ยวมันทุกอย่างมันจะดีเองนะคะ เพราะว่าไพ่มันไม่ได้ ไม่ได้มีเสียเลยบางครั้งอ่ะ เราอาจจะคิดหรือว่าระแวงไปเองก็ได้นะคะ ไม่ว่าเขาหรือเราเนี่ย อาจจะมีความคิดความระแวง ในใจก็ได้นะคะว่า คนรักของเราหรือเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าคุณปรับสมดุลพลังงานนะ พลังงานไพ่ดีมากๆนะคะ ดีมากๆจริงๆ ขอให้รับพลังงานไปนะคะ The Moon The Sun The Star ขึ้นมาหมดเลย The Lover นะคะ หนึ่งเดียวในใจคือเธอนะคะ คือคุณนั่นแหละนะคะ ขอให้ชาวราศี เอ้ย ชาวธาตุดินนะคะ รับพลังงาน นี้ไปเลยนะคะ หนึ่งเดียวคือเธอ คือเธอเลยนะคะ ฉะนั้นรักกันให้มากๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะที่ เข้ามารับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ